การดูแลสุขภาพฟันหลายๆคนอาจจะ ละเลยหรือมองข้ามไปจนกระทั่งเกิดปัญหา จริงๆแล้วว่าฟันน่ะเป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลตั้งแต่ เล็กจนโตเลย บางคนปล่อยไว้ สิ่งที่ต้องดูแลก็คือ 1 คือเรื่องของฟันผุ แล้วก็คราบหินปูน คือถ้ามีฟันผุเกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องอุดให้เรียบร้อย และถ้ามีคราบหินปูน เราก็จะต้องขูดให้เรียบร้อยเช่นกัน โดยปกติอาจจะ ปีละ2ครั้งหรือว่าปีละครั้งในการขูดหินปูน เพียงเท่านี้สุขภาพของคุณก็จะดีขึ้น เลย มีอยู่เคสหนึ่งคือ เขาก็ ปวดหัวนี่แหละค่ะ ปวดหัวแล้วก็หาสาเหตุไม่เจอ ว่าเอ๊ะเป็นอะไรก็ไปสแกนสมอง ว่าเป็นอะไรก็เลยบอกเขาว่าเออ ลองไปทำฟันกับอุดฟันดูนะเผื่อว่า มันจะเกิดจากสิ่งนี้ เพราะว่าคิดดูว่าถ้าคนเราปล่อยให้ฟันผุ แล้วเชื้อโรคมันก็เข้าไป มันก็มีผลต่อสุขภาพอยู่แล้ว คุณก็ไม่มีความสุขในการกินอาหารกินไปก็ต้องเสียวฟัน เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องของฟันน่ะเป็นสิ่งที่ เราทุกคนจะต้อง ดูแลเป็นพื้นฐานเลยทีเดียว คือสักพักสักระยะหนึ่งก็จะต้อง ไปดูฟันผุไปดูคราบหินปูน คนที่ดูแลฟันดีตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มแรกของชีวิต มันจะยาวเลย มันจะ ไป บางคนถึงอายุเลย60ไปแล้วหรือ มากกว่านี้เขาก็ยังมีฟันอยู่ครบเลย เนี่ยค่ะ การดูแลฟันที่ดี การอุดฟัน การขูดหินปูนจะช่วยทำให้ เรามีสุขภาพดีไปด้วยค่ะ